ถึงเวลาอาหารเด็กๆแล้วมาเร็ว นิ่มแล้วนะครับตะกี้เดินไปอาหารไก่ นี่พวกจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะวันนี้ให้กินเร็วสักนิดครับผม เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว อ๋อได้นมเหรอ พอแล้วจัดกันไป อืม นี่ มันก็ไปอร่อยอยู่ กระบะเดียวนั่นแหละครับถึงแยกเป็นเจ็ดก็เถอะ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ถึงจะแยกเป็นเจ็ด ก็ไปร่วมกันอยู่กระบะเดียวนี่แหละครับ ก็จะยังกับ เอฟ ซี มีครับกระบะข้าวมีครบทุก ตัวแต่เนี่ยดูดูเองครับ เอฟ ซี อ่ามันอร่อยอันเดียวอะฮะนี่มันเหมือนกันนี่ ฮะ อืม อืม มันอร่อยอันเดียวอ่ะ อ่า ดู เออ เออ อืม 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 เนี่ยอร่อยอยู่วันเดียวอ่ะ ฮะ เดี๋ยวดีดีกินทีหลังดีดีเก็บตกนะ เออให้ลูกกินก่อน นะ เออ ดีดีรู้ความนะ แต่ดีดีกินไม่รู้กี่รอบแล้ว เริ่มมีอ้วนมีน้ำมีนวลขึ้น ยัง <laughs> เอาผิดผิดขี้ อ่า เอาผิดขี้อ่ะ อ่า อืม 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 ดูปรุง ระเบิดไม่ต้องห่วงกับผม เอฟ ซี เปียบ ตอนเช้ากูไป รอบนึงแล้ววันนี้ <laughs> อืม อ่าโอ้โห อ่าหมดไปแล้วหนึ่งครับผม อ่า เกลี้ยง สองกระบะ อืม ดูพุงครับ อืมเอาเออมาเลยไม่หมดเอา เอาเอาเข้าไปลูก เออเอาเข้าไป เออ ดีๆไปเล่นมานะครับนี่เพิ่งกลับมา ไปลุยน้ำมา ดีเขาไม่ฉีดยานะเขาใส่แต่ปุ๋ย ดู อืม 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 เอาเล็บไม่หมด อ่า เอาละครับ อืม ทีนี้น้ำแล้วครับ เอฟ ซี หมด เหมือนกับล้างเลย อืมอิ่มยังอ่ะ อิ่มแล้วก็กินน้ำนี่นี่นี่ นี่ อ่าไปกินน้ำไป อ่าอิ่มแล้วกินน้ำเออ น้องกินน้ำยัง กินน้ำยัง นี่มากินน้ำมาเร็วมา ลุกเร็ว นี่ ลุกเร็วมากินน้ำเร็ว ลุกเร็ว นี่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  นี่เออไปกินน้ำไปเออกินน้ำเอา เออเอากินน้ำ เออ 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 อืม ดู นั่งดูพุง เอากินน้ำเร็วกินน้ำกินน้ำ เออ โอเคเดี๋ยวจะเก็บแล้ว อ่าอิ่มยังอ่ะ ฮะ ไปลุยต่อ เอาเร็วเก็บให้หมด เร็ว อืม เสร็จซับไปหนึ่งจุด เอา เก็บเก็บงานต่อเหลือนิดนึง <laughs> ดูครับเกลียง เกลียง โอเค เก็บ เอาไว้แต่น้ำพอ หมดยังอ่ะ หมดยังอ่ะเอาเก็บไม่หมด โอ้ดูอารมณ์ดี อืม อืม อิ่มยังอ่ะน้องอิ่มยังอ่ะ อิ่มยังอ่ะ อ่า อ่า อิ่มยังอ่ะ อืม อืมอิ่มยังอ่ะ อิ่มยัง อ่ะ <laughs> เอาเอาแล้วเล่นกันแล้วอิ่มเลย ไม่กวนเลย อ่า โอ้ยใครกัด เอา มาแอบอยู่ด้านหลังเพียบเลย นะ มาแอบอยู่ด้านหลังลุงเดียเต็มเลย โอ้ยสุดยอดจริง มีขาวทำไรอ่ะ เอามีขาวไปอึแล้วนะครับ นั่นนั่นพอ เล่นกันแล้วพอพอ เอา โอเค น่า เนี่ยนี่นี่ไงนี่ดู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  เริ่มแล้วเริ่มแล้ว อ่าเอาละ อ่า อ่า อ่าอ่าเริ่มเล่นกันเจ็บเจ็บ อ่า อืม อืม อ๋อ ถึงเวลาหมูนะครับ บนรอดบนรอดอะ
ทางผลลัดทางอยู่นะ
อะ เอาไปไหนโดไปทางไหน คนละทางกับโดเลยไป อยู่นี่นะ อยู่นี่นะห้ามนะ เนี่ยเห็นไหม เออ สกัดดาวลุงก่อนครับ โอ้ยไปเลยน้องไปเลย เออ
นี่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 
หยุด ไม่งั้นไม่ได้เออครับ ไปเธอก็พาไป อ่ายืน เอา <laughs> นานจะลาดครับ ดูดู ไอ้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  โอ้ย ดูมันอ้อมมาประตูนี้ดูครับ
เป็นไปกินหน้าตาแน่น่ะ
ดูดู ไป กลับไป ดูความฉลาดกับออมอ้อมไปอีกประตูนึง
ไปรอดกลับบ้าน
ไป ดูไปเลยน้องไปเออไป
โอ้ตัวนี้
ดูความฉลาดเห็นลุงเดียดดักกูประตูแรกมาประตูสอง โอ้โห อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โดมาแล้วโด
อ๋อ อ๋อ เด็กๆออกมาอีก โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวสกัดสกัดดาวลุงก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมเธอก็ไปไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม